มันหล่นข้างล่างเหรอคะ มันหล่นเหรอลูก
ไม่เอา
ไม่เอา อ๋อ ถ้ามันหล่นแล้วไม่ต้องเอานะ ถ้าหล่นแล้วไม่ต้องเอานะคะ โหกินทีละอันนะ ได้กินเยอะไม่ได้นะคะ มันออกไม่ได้
เออเออแม่แม่อย่าไปเตือน
แม่ล็อกอยู่ <laughs> เปิดก่อนไปหาตาแม่
ไม่ได้เลย
อุ้ย
แม่
ได้ไหม
แม่จ๋า
จ๋า
ให้ไปเปิดดูไฟไปแม่เลย
อุ้ย ออกเยอะจังเลยลูก
อุ้ย
<laughs> เยอะมาก
เยอะ แบบนี้เนี่ย
ทำไมแบบนี้ฮะ
อุ้ย มีเนนี่ด้วยนะ
เอาหนูจะทำออกดิหนูเคี้ยวเลย เอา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 ช็อกโกแลตออกกินแต่ไอ้นุ่มนิ่มอ่ะ นี่ไงนุ่มนิ่ม เอาอย่าไปเอาออก
ไม่ยังไม่มี
ไม่ชอบช็อกโกแลตเหมือนยายเลย
ไม่เคยไม่เคย
โอ้โหเต็มนี่นะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวป้าวิทย์ดุนะเนี่ยป้าวิทย์มีเด็กทำช็อกโกแลตเต็มเลยเนี่ย
เดี๋ยวมดจะมากัดย่า
เนี่ยเนี่ย ดูเพชรทำอะไร
อ่ะอ่ะ โอ้ย อะไรได้
อะไร
อ่าอะไรอะไร
อุ้ยเร็วเร็วเร็ว
โอ้ย
มาแล้วขึ้นมาขึ้นมา
ลุงว่าจะแก้สคริปต์
อะไรอะไรอะไร อะไรอะไรเออ
มันเฉา สวัสดีคุณยายสิลูก
วันเกิด
เอ้ามีคนดูไหมอะลูก อ๋อคอมเมนต์อยู่นี่
แกอยากไปหาแม่
แม่นอนอยู่แม่ยังไม่ตื่นลูก แม่ยังไม่ตื่น
เจบีบ
ให้แม่ตื่นก่อนนะ
โอ้ยปวดปวดใจนะ
Happy birthday <laughs> เป็นทุกอย่าง บอกจำปา หนูไปปิดประตูหน่อยลูกน้องเพชร คอยปิดประตูตรงโน้นหน่อยหน้าบ้านหน่อยเร็ว เอาทำไมอ่ะ ร้านคอยบอกง่ายไง น้องเพชรไปปิดประตูหน่อยลูกไป ประตูทางเข้านะลูกนะ ประตูทางเข้าอ่ะลูก
นี่อะไร
เร็ว อ๋อยายชิม อืม หนูไปชิมก่อน
อร่อยอร่อย
อร่อยมากไหมหนูอยู่ตรงนี้นะหนูคุยโทรศัพท์ให้ยายนะ
ชิมกับปุ้นให้ย่าหน่อยไป ไม่ชอบเหรอคะอ่ะปิดไว้ปิดไว้ พี่พลอย ไปชิมข้าวปุ้นให้ย่าหน่อยไปไปที่ไหน หมดหรือยังคะหมดหรือยัง ขอชิมหน่อย
ไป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 